คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเอาทั้ง3ข้อที่พี่ก้องว่ามันต้องมีบุคลิกอย่างเงี้ย
มันรู้ใช้คำถูกเปล่าว่าไม่อีแอะอะ
ไม่อีแอะอะ
นั่นหมายความว่าไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นความคิดและโอกาสของเขานั่นหมายความว่าเขามีทัศนคติ
อืม อืมอืม อืม
ที่คิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เขามองทุกอย่างเป็นโอกาส
เออ อืม
จะมาทำสิ่งนี้ได้มันต้องเริ่มต้นจากความคิด
อืม อืม
ทัศนคติ
อืม
ที่พร้อมที่จะต่อสู้อันนี้อันดับแรกคือทัศนคติที่เจอนะครับต่อไปข้อ2
อืมอืมอันดับแรกข้อหนึ่ง ข้อสอง
ครับเหมือนพี่ตุ๊กอะแล้วก็เหมือนใครหลายๆคนผมว่าสิ่งหนึ่งที่ความสามารถเขามีนะคือความเข้าใจเรื่องคนคือเก่งเรื่องคนผมว่าการจะเข้าใจเรื่องคนได้ไม่ใช่คนนะคือการเข้าใจความเป็นมนุษย์
ความเข้าใจเรื่องอืม อืม
พอเข้าใจความเป็นมนุษย์เนี่ย
อืม
ก็จะความเข้าใจของตลาด
อืม
เพราะความเข้าใจของตลาดนี่ก็คือเป็น pain
อืม
ของคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเขาจะรู้เลยว่าอันนี้คือ pain point อันนี้คือสิ่งที่ตลาดต้องการหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะดูแลส่งเสริมลูกน้องยังไงผมว่าอันนี้สำคัญอันดับที่3อ่ะอันนี้ผมว่ามันมีความต่าง2อันนะมีนิสัยของความอึด
อืม อืม อืม
กับมีความอึดเป็นนิสัย
เออโอ้อันนี้
พี่อึดไหม
อืมคือ
อึด
อืม
<laughs> ความอึดอาจจะเป็นว่าเราสามารถทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบได้ขนาดไหนก็จะเป็นหน้าที่ไง
อืม อืม